เรือพญาชาละวันหรือหัวจระเข้แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วดูที่ว่าเที่ยวนี้ยกผลหมายมั่นปั้นมือจะมาป้องกันแชมป์และต้องเอาช่วยปัญหาของสมเด็จพระองค์เจ้าสมบุรีในกับอำเภอเสนาดาปูว่าไงเมื่อเช้านี้มันต่อยจะมาครับและคู่นี้เป็นคู่แรกในการที่มีเสมอกันดูที่ว่าเพชรสุวรรณเรือดีเรือดังจากอำเภอบางบานเหมือนกันด้วยดูที่ว่าเสนากับบางบานเจอกันด้วยมันไปยังไงแต่เที่ยวแรกนั้นเรือทั้งสองลำที่เสมอกันเที่ยวนี้ดูที่ว่าเพชรสุวรรณหรือพรพนิดาว่าไงพรพนิดาก็ไม่ยกไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้เมื่อเมื่อเช้านี้รีบมาเลยเลยไม่ทันหัวไม่เป็นไรเพชรสุวรรณก็ถือว่าเป็นเรือเจ้าที่เรามาก็ใส่เกียร์สีคว้าแกกระโดดเอวยกมาเกณฑ์ต่างคนต่างต่างคนต่างฟันต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างวิ่งยังดูที่สุดยังดูไม่ออกแต่ที่ได้อีกประมาณสองร้อยเมตรเรือทั้งสองลำยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเลย
มาดูต่อนะมาดูต่อนะระหว่างนั้นเขาแจ้งเก่าแชมป์เก่านั่นคือพรเพชรดาวเจอกันเพชรสุวรรณซึ่งมาท้าชิงในปีนี้เราจะทำได้หรือไม่แต่ของบอลเราเจอกันเพชรสุวรรณเพชรสุวรรณกับบอลจะนำมาตรงตรงมาตรงพี่น้องที่เรามาดูนะกันในช่วงโค้งสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆของนักบอลไม่ได้มีเท่าไหร่ก็ไปหมดเลยมีเท่าไหร่ใส่ไปหมดเลยเจอกับเพชรสุวรรณเพชรสุวรรณเริ่มหนีมาเริ่มหนีมาตะวันอย่างจิ้งมาจิ้งมาจะรักษาแชมป์เก่าได้จะรักษาแชมป์เก่าได้หรือไม่แต่บอลที่ดาวบอลที่นั่นในช่วงที่เก่าเจอกับนักบอลจะมาในช่วงที่ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างแดงต่างคนต่างจิ้งมาต่างคนต่างจิ้งหัวตรงเลยชื่อโซตีก็กิน
เอาละเว้ย
เอาดิเอาดิ
เอาละเว้ยเอา
เอา
เอา
มาดูกันนะเจอกันใน
เอา
ไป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 
เอา ใช่ โอ้ย โอ้ย
คู่นี้มัน
เพิ่งจะเห็นเจ้าของเรือ นะครับพรพินิดา